สวัสดีค่ะ แม่ไม่สบายสงสารจัง ป๋อ ณัฐวุฒิ เผยคลิป เอ๋ พรทิพย์ แฟนๆแห่ส่งกำลังใจ แม่ไม่สบายสงสารจัง ป๋อ ณัฐวุฒิ เผยคลิป เอ๋ พรทิพย์ แฟนๆแห่ส่งกำลังใจ ขอให้ภรรยาหันมายิ้ม ย้อนคลิปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ป๋อ ณัฐวุฒิ โพสต์คลิป เอ๋ พรทิพย์ ภรรยา พร้อมแคปชั่นว่า แม่ไม่สบายสงสารจัง โดยในคลิปป๋อถามภรรยาว่าทำอะไรพร้อมบอกว่า เอ๋ให้หันมายิ้มหน่อย เอ๋ก็ยิ้มบางๆ พร้อมทั้งบอกว่าตื่นตั้งแต่ตี 5 ตื่นก่อนลูกอีก นอนไม่หลับ ตื่นมาตี 3 ตี 5 โดยแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันอย่างต่อเนื่องอาทิ เราก็ว่าทำไมเดี๋ยวนี้คุณเอ๋ผอมจัง เป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆค่ะ คิดบวกๆนะคะ อย่าคิดมาก รักษาตัวตามขั้นตอนที่หมอบอก นี่ผ่านมาจะ 4 ปีแล้ว ตอนนี้ก็แค่ตรวจประจำปีแล้ว พี่เอ๋ผอมจัง เป็นต้น เป็นกำลังใจสำคัญที่สุดค่ะ นอกจากนี้คนรอบข้างที่เห็นกำลังใจแล้ว ตัวผู้ป่วยเองก็ต้องเข้มแข็งด้วยค่ะ ไม่เครียด เดี๋ยวนี้หมอเก่งค่ะ พ่อหนูก็เป็นมะเร็งไขกระดูก MM โรคสงบมา 5 ปีแล้วค่ะ ช่วงที่ดาวๆพ่อเปิดบทสวดมนต์ฟังทุกวันค่ะ เป็นต้น ขอบคุณข่าวสดค่ะ หายเร็วๆนะคะ